สวัสดีครับผมมิวมิตซู JMC นะครับจากมิตซูสาขาสายไหมนะครับวันนี้เรากลับมาพบอีกแล้วนะครับกับรถหล่อๆอีกหนึ่งคันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีเสือนะครับผมดังนั้นรถที่แต่งประเดิมชัยตั้งแต่ต้นปีมาถึงจนวันนี้นี่ต้องบอกว่าดุทุกคันนะครับโดยเฉพาะคันนี้ครับผมนี่คือ Xpander รุ่น GT นะครับ ได้ทำการ wrap สติกเกอร์ทั้งด้านหน้าและหลังคานะครับบอกได้คำเดียวว่าดุมากเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเริ่มจากเห็นกระจังหน้าเราไหมนะฮะปกติแล้วเราจะเห็นกระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับอันนี้เราทำการ wrap สติกเกอร์นะครับเป็นสีดำนี่ถ้าดูเผินๆนี่คิดว่ารุ่น Special นะแต่ไม่ใช่นะนี่รุ่น GT นะครับ wrap สติกเกอร์เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยรวมถึงตัวครอบคิ้วตัว C แบบนี้นะครับนี่ตัว C นี้ทั้งสองข้างเป็นสีดำเงาเลยนะก็ จะทำให้ดูดุเหมือนเสือครับเสือดำ โอเค แล้วก็ถ้าถัดลงมาด้านล่างนะครับผมเราจะเห็นชุดแต่งนี้เป็นชุดแต่ง Sport Rider นะครับหรือเราจะเรียกกันว่า Super Sport Rider ของทาง มิตซู JMC นะครับโดยที่ เวลาเราแต่งรถเป็นสีโทนสองโทนดำดำขาวอย่างเงี้ยครับ black white เนาะ ขีบสีแดงเส้นขีบสีแดงนี้เราจะตัดออกเราไม่เอา ให้รถมีแค่2สีเท่านั้นจะได้ดูแบบ ดุร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตแล้วก็ดูหล่อ <laughs> โอเคครับก็จุดเด่นของชุดแต่ง Super Sport Rider จุดนี้คือตัวคีบด้านหน้าตัวนี้ครับผม จะเป็นคีบออกมาแบบนี้เลยตั้งแต่ซ้ายไปขวายาวแบบนี้เลยนะครับก็เขาทำอะไรได้ก็คือจริงๆอะครับเขาจะเหมือนตัวดักลม ตัวช้อนเขาเรียกว่าตัวช้อนช้อนเงี้ยครับช้อนช้อนช้อนลมครับช้อนลมครับช้อนลมเข้าไปที่ห้องโดยสารเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องเครื่อง ดังนั้นในเรื่องของอากาศที่เข้าไปในห้องเครื่องเนี่ยก็จะเยอะขึ้นนะครับเรื่องของการระบายความร้อนก็จะดีขึ้นดังนั้นการทำงานของเครื่องยนต์ก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นต่อมาของสำหรับชุดแต่ง Super Sport Rider ก็คือตัวด้านข้างของเขา ตัวคลีบ ทั้งตรงกลางและด้านข้างจะรับกันเป็นอย่างดีเลยตัวนี้เป็นเหมือนตัว C แล้วก็จะมีตัวกลางแบบนี้ ดูมีมิตินะครับชุดแต่งตัวนี้จุดเด่นเขาก็คือในเรื่องของครีบนั่นแหละจะยื่นออกมาทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วถัดมาในเรื่องของไฟ daytime running light นะครับนี่เรียกว่า daytime แล้วกันไม่ running ครับ <laughs> ก็คือจะเป็น LED แบบนี้นะฮะสีขาวดูสวยงามนะครับนะสามารถติดตั้งได้2แบบนะครับคือทำงานพร้อมไฟหรี่หรือจะให้ทำงานเลยก็ได้ ถัดมาด้านบนเห็นไฟสีขาวแบบนี้นี่คือไฟ LED อีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าเป็นหลอดฟิลิปแล้วกัน หลอดฟิลิปเนี่ย คือปกติอะผมจะพูดถึงเรื่องของ Mini Rain เนาะ Mini Rain ที่เป็นกระบอกแก้ว แต่ตัวนี้เป็นตัว Philips นะครับ ด้านหน้าจะไม่ใช่กระบอกแก้วนะครับ แต่การทำงานของหลอดไฟ 2 อย่างนี้ต่างกันตรงไหนนะครับ คืออย่าง Mini Rain นะครับ ข้างหน้าเป็นกระบอกแก้วครับพอเป็นกระบอกแก้วปุ๊บเวลาส่องสว่างครับเขาจะส่องสว่างไกล อย่างที่ผมบอกครับเขาจะรวมแสงแล้วเขาจะยิงไปไกล ดังนั้นเวลาเราเดินทางต่างจังหวัดกลางคืน ในพื้นที่บางพื้นที่ที่ไม่มีไฟจริง ๆ การส่องไกลก็จะมีประโยชน์กว่า แต่สำหรับบางพื้นที่ครับอย่างเงี้ยอย่างไฟของ Philips อย่างเงี้ยครับไม่ได้ส่องไกล อันนี้จะส่องกระจาย พอส่องกระจายเนี่ยในบางพื้นที่ที่เราต้องการให้เห็นไฟแบบรัศมีด้านหน้าแบบกวาด ก็เหมาะนะฮะลองเลือกใช้ดูนะครับ เพราะว่าทั้งสองแบบนี้จะแตกต่างกัน โอเคครับ แต่งด้านหน้ารอๆแบบนี้แล้วเรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ด้านข้างของรถคันนี้นะครับผมต้องกระดกลิ้นนิดนึงฮะรถคันนี้นะครับผมด้านข้างของเราเป็นชุดแต่งสปอร์ตแบบนี้นะครับเป็น two-tone เหมือนกัน เราไม่ได้เอาเส้นสีแดงใส่ไว้นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นโทนขาวกับโทนดำด้านแบบนี้ ก็จะดู match กับด้านหน้านะครับ แล้วถ้าเรามองถัดขึ้นมาเรื่อยๆ นี่เราจะเห็นเบ้ามือหรือครอบมือจับประตูนะครับ ที่เป็นสีดำด้าน สีดำด้านเนี่ย ดียังไงครับ ก็แน่นอนครับ ถ้าไม่ใช่สีโครเมียมอย่างน้อยครับ ไม่มีขี้เกลือขึ้นแน่นอน และสามารถกันรอยได้ และก็เพิ่มความสวยงามในการแต่งรถสไตล์นี้ด้วย และถัดมาที่หูกระจกนะครับ เราได้ทำการ wrap เป็นสีดำเงา เป็นไงล่ะ ดูหล่อไหม หูกระจกเนี่ยเป็นสีดำเงา รวมถึงเสา A ไปถึงเสา B เสา C และยาวไปด้านหลังจนถึงสปอยเลอร์นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนหลังคาเป็นสีดำแก้วนะครับหรือเรียกว่าดำเงานั่นเอง เวลาผมสั่งของนะครับ เราจะใช้รหัสว่าดำแก้วนะนี่ดังนั้นสีดำก็จะสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะผมบอกเลยว่าสติกเกอร์ของเรายี่ห้อ Oracle เป็นยี่ห้อที่ไว้สำหรับ wrap รถโดยเฉพาะนะครับ ดังนั้นอายุการใช้งาน 3 ปี 4 ปี 5 ปีแน่นอน ถ้าตากแดดมากแค่ไหน <laughs> อายุการใช้งานก็น้อยลง ก็คือพูดง่ายว่าอย่างยี่ห้อ Oracle เนี่ยประมาณ 5 ปี แล้วก็เรา wrap จนไปถึงหูฉลามน้ำดำแบบนั้นเลยนะครับผม <laughs> อันนี้ไม่มีหูฉลามน้ำแดงนะแล้วก็รวมถึงสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าถัดลงมาด้านล่างเราจะมาดูที่ชุดแต่งกันต่อนะครับ ชุดแต่ง Sport Rider หรือ Super Sport Rider ของเราในชุดนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นชัดๆเลยนี่คือไฟเบรกดวงที่ 4 นะครับ ที่จะอยู่ตรงกลางแบบนี้ ก็จะเป็นรุ่นใหม่เราแล้วนะ ทีนี้จำได้ไหมที่ผมบอกว่าชุดแต่ง Super Sport Rider จุดเด่นเขาคือครีบ <laughs> ให้ดูตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมข้างหลังยื่นออกมาเป็นครีบเหมือนกัน เป็นรัศมีโค้งเว้างอหงึกงักลงไปแบบนี้ <laughs> แล้วก็สำหรับด้านข้างเห็นไหมครับก็จะมีตัวนูนออกมาแล้วก็จะมีตัวครีบแบบตัว C ซึ่งมันจะย้อนกับทางด้านหน้าก็ทำให้รถคันนี้ดูมีมิติดูสวยแบบนี้นะครับและชุดแต่งที่สวยอย่างเดียวไม่พอนะครับรถคันนี้ต้องเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเห็นนี่ไหมฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังของเราทั้งหมด4จุดนะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครติด2จุด ไม่เป็นไรครับผมให้4ครับก็2ตัวนี้ครับทำงานรัศมีหนึ่งนะครับในขณะที่เราถอยใช่ไหมฮะ สองตัวด้านข้างก็ทำงานอีกรัศมีหนึ่งรวมไปถึงด้านข้างด้วยนะครับดังนั้นในเรื่องของการถอยเราแล้วเราเจอวัตถุนะครับเรื่องของการแจ้งเตือนเราก็จะทำงานได้อย่างเสถียรภาพมากกว่า2 <laughs> โอเคแล้วถัดมาครับในเรื่องของกล้องถอยหลังนะครับอันนี้เป็นกล้องถอยหลังนะไม่ได้กล้องบันทึกภาพนะเป็นกล้องถอยหลังเราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับและจุดเด่นของรถ Xpander ทุกคันที่เราเห็นนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของไฟท้ายนะเชื่อว่า FC ของเราที่ดูมาหลายๆคนแล้วบางทีเราเห็นรถบนถนน แค่ไฟท้ายเราก็รู้แล้วว่านี่คือ Xpander นะฮะสัญลักษณ์เขาคือเหมือนเขากระทิงเนาะ โอเคและถัดมาด้านในนะครับคันนี้นะครับมีการอัปเกรดนะครับเราจะทำการเปลี่ยนผ้ายางนะครับเป็นผ้ายาง VIP แบบนี้และนี่คือรหัส 06 เป็นรหัสที่ผมชอบด้วยแล้วก็บอกตรงว่าเป็นสีที่ทำให้รถคันนี้ดูแพงดูสวยขึ้นนะครับ สำหรับรถคันนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับเบาะข้างหลังเราพับไปอย่างนี้เพื่อวางของได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเราดึงขึ้นมา ก็จะเป็นที่นั่งของเราให้อีกแถวที่6และก็แถวที่7นะครับสามารถเอนได้นะครับแบบนี้และถ้าเรานั่งทั้ง7คนนะครับตรงนี้ก็วางของได้นะครับรวมถึงด้านในก็จะมีที่วางของเปียกหรือเราไปตลาดเราก็จะวางของตรงนี้ได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเหล้าโซดาน้ำแข็ง แบบนี้ครับ อะไรนะ น้ำแข็งเปียก <laughs> ถูกต้อง <laughs> วางของเปียกไงน้ำแข็ง <laughs> โอเคฮะไปพอไปดูด้านในนิดนึงนะครับผม เริ่มจากผ้ายางเข้ารูป VIP ก่อนเลยนะครับที่เราเห็นด้านในเป็นไงครับพอมาอยู่ด้านในก็ดูสวยไม่แพ้ด้านหลังเลยใช่ไหมครับดูหรูหรามาก <laughs> หรูหราจริงๆนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ scuff plate กันรอยของเราแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งของเรานะจะเป็นแบบ2ชั้นแบบนี้ชั้น1กับชั้นที่2นะครับอันนี้ชั้นที่3ไม่นับนะเอาชั้น1กับชั้น2พอเนาะ โอเคฮะและที่เหลือนะครับก็จะเป็นออปชันที่ของทางเรา มิตซู JMC มอบให้กับลูกค้าทุกคันนะครับก็คือในเรื่องของจอนะครับจากจอธรรมดา 6 นิ้วเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้ว สเปคแรม2 ROM 32 นะครับมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้เรียบร้อยนะครับมีจอเพดานขนาด 14 นิ้วแบบ Smooth and Slide นะครับรวมถึงกล่องวางแขนที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับQuick Charge เราก็ติดตั้งให้นะครับและไม่หมดนะครับกับระบบพวกนี้นะฮะนี่ได้ยินเสียงไหมฮะ นี่ระบบค้นหารถนะครับระบบไฟหน้า Welcome Light นะครับระบบ auto lock รวมถึงสัญญาณกันขโมย รวมถึงสัญญาณการขโมยที่เวลาเราถูกงัดรถแล้วเปิดทันที อันนี้ก็คือระบบพวกนี้เราได้ทำการติดตั้งมาให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับกับรถคันนี้นะครับดุต้อนรับปีเสืออย่างที่ผมบอกไหมนะครับก็สำหรับใครที่สนใจออกรถ Xpander นะครับแล้วแต่งแบบนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยว่าคันนี้ได้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างและผมได้แถมอะไรบ้างนะครับตากล้องหลบนิดนึงครับผม <laughs> โอเคครับยังไงช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าชอบอะไรที่สุดในรถคันนี้นะครับ และ อย่าลืมทักหาผมหรือใครจะเข้ามาที่โชว์รูมมิตซูสายไหมนะครับโทรหาหรือนัดผมก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากไว้กับรถหล่อๆดุๆแบบนี้อีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม